พาชมโต๊ะอาหารไซส์2เมตร20ค่ะ เรียบๆดูดีแต่อลังการงานสร้างน่าดูเลยตัวนี้นะคะขานะคะมาที่สี rose gold ค่ะ มี 2 ด้านให้เลือกมี 2 ด้านแบบนี้เลยนะ ข้างหนึ่งโปร่งๆนิดนึง ข้างหนึ่งทึบๆนิดนึงอู้ดูโมเดิร์นมาก ดูเข้ากับบ้านได้ง่ายเลยค่ะ ส่วนนี้อ่อนข้างบนนะขาวๆสวยๆใสๆนะคะ ตัวนี้นะเอาไปใส่กับเก้าอี้4ที่นั่งนะก็สวย6ที่นั่งก็สวย โปรโมชั่นวันนี้นะ ซื้อโต๊ะ1ฟรีเก้าอี้4โอ้โหเก้าอี้4หรือฝนใช่เลยใส่ให้ไปเลยนะคะ ตัวนี้นะและราคานะคะอยู่ที่ 43,900 ค่ะสำหรับเก้าอี้4ที่นั่งนะคะสำหรับ6ที่นั่งอยู่ที่ 49,900 เป็นยังไงล่ะโอ้โหได้โต๊ะขนาด2เมตร20 สวยๆแบบนี้ไปไว้ที่บ้านนะเอ้ยแล้วมีในสต็อกเลยด้วยโอ้โหเป็นยังไงล่ะเรนนี่จัดให้มีของเลยพร้อมส่งเพราะฉะนั้นใครอยากเห็นของจริงนะคะมาชมได้เลยค่ะที่โชว์รูม Rainny Lighting เมืองทองธานีค่ะมีแต่ของสวยๆเพียบทั้งโต๊ะหินและโคมไฟแล้วนี่ก็คือเก้าอี้ค่ะเก้าอี้สวยๆนะเหมาะกับบ้านลูกค้าไหมล่ะคะมีให้เลือก4รุ่น4สีด้วยนะคะเลือกแบบไหนก็ได้ที่ลูกค้าอยากได้เลยนะคะมีทั้งสีเบจนะสีเทาสีเทาตัวนี้มาใหม่ล่าสุดนะดูสิดูเส้นดูคลิปอู้มีความแบบหรูหรามากเลยส่วนตัวนี้นะคะตัวนี้ก็สวยนะออกแนวแบบเบลลี่เบลลี่นิดนึงดูข้างหลังข้างหลังโอ้คนละสีกันทำให้ไอ้สองสีโอ้มีลวดลายพร้อมดึงได้ให้แบบฉ่ำๆอ่ะส่วนตัวสุดท้ายสีครีมค่ะสำหรับคนที่ชอบแบบ ขาวๆนวลๆนิดนึงมาได้เลยนะคะที่โชว์รูม Rainny Lighting เมืองทองธานีนะฝนรออยู่รุ่นไหนก็พร้อม